มาดู ค่าเสียหายกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะไปตามหาทุเรียนกัน มันไม่รู้ว่ามันจะดีไหม เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูที่ร้านกันว่ามันจะราคาเท่าไหร่ ตอนนี้เราเจอแล้วทุเรียนหมอนทองค่ะ มีหลายลูกเลย แต่เราน่าจะเอาไปสักลูกหนึ่งพอ เราก็เขาไม่มีป้ายราคาติดอะเดี๋ยวลองไปถามเขาดู นะคะ ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วค่ะ แต่ว่า ต้องเนรเทศทุเรียนออกมาอยู่ระเบียง แบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาชำแหละทุเรียนกันตรงระเบียงนะคะ ก่อนอื่นขอเจาะดูก่อนแล้วกันค่ะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันสุกแล้วหรือยัง อันนี้ลองเจาะเป็นสามเหลี่ยมดูก่อนนะคะ จะดูว่าเนื้อมันแบบได้หรือยัง อุ้ย อุ้ยมันกำลังเลยอ่ะ เดี๋ยวเปิดช่องให้ดู นี่ค่ะเห็นไหม มันแบบ กรอบนอกนุ่มในอ่ะ ชำแหละเลยแล้วกัน ก่อนหน้านี้ลงคลิปการปอกทุเรียนไป อ่ะ ลองดูวันนี้ จะได้ไหม อันนี้ทุเรียนนี้มันกำลังห่ามเลยนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆดึงมันออกมา ถ้ามันเหนียวก็ค่อยๆแซะมันไปตรงกลางค่ะ มันเหนียวไส้ เห็นไหมจ๊ะ มันก็จะได้มาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะ กรีดมันตรงกลางแบบนี้ ใช้มีดเล็กกรีดก็ได้นะคะ อันเนี้ย กรีดลงไป ไม่ได้รับมีดเลยอะมีดเล็กมันไม่ค่อยคม ดูสิ ดูสิ เมื่อกี้ไปเอา ทิชไอ้กระดาษทิชชู่มาค่ะ ทิชชู่ที่เขาใช้ในครัว ก็เห็นมัน มีน้ำน้ำซับหน่อยมันจะได้แบบ ไม่เสียง่าย หูย ดูสิ ครั้งแรกกับการซื้อทุเรียนแบบเป็นลูกๆที่นี่นะคะ ก่อนหน้านี้เคยสั่งนี้แบบเขาแกะเม็ดมาเลยอะเป็นกล่องอะ มันประมาณ2 เม็ด 30 บาท 30 เหรียญ 2 เม็ด 30 เหรียญก็ประมาณ1,000รู้สึกตอนนี้เขาจะขายอยู่ 35 เหรียญแล้วมั้งคะ แต่จะเป็นแบบแกะแล้วนะ เป็นแบบเขาใส่กล่องมาแล้วอะ นี่ มันต้องอย่างนี้สิ ดูค่ะ ไส้มันแอบแฉะแฉะนิดๆอะ แต่เนื้อมันคือยังแข็งนะ เนื้อมันคือแบบไม่ได้เละอะค่ะ ดูพูนี้จ้า เห็นไหมจ้า เรียบร้อย แกะทุเรียนแป๊บเดียว นี่ค่ะ ผลลัพธ์ ทุเรียน1ลูก มาดู ค่าเสียหายกันนะจ๊ะ ดูค่าเสียหายกันนะจ๊ะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะ ทะดา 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 60 เหรียญจ้า คูณ 30 ก็ 1,800 นะคะ เดี๋ยวลองชิม สักเม็ดหนึ่ง ดูนะคะ อันนี้นะคะ เม็ดแค่นี้ ลองชิมดู หวาน กรอบนอกนุ่มใน เม็ดนะคะ สรุป แก่จ้า ทุเรียน ถึงแม้ไส้มันจะแฉะไปหน่อย แต่แบบรสชาติมันได้เลยอะ สรุปว่าทุเรียนวันนี้ของเราผ่านค่ะ ดีใจ วันนี้ต้องไปแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เราเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย